สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ จะพาเพื่อนๆมาขยายพันธุ์อโกลนีมานะครับ สวยๆนะครับ มี นะครับอัญมณีแดงนะครับ อัญมณีสามสีนะครับ แล้วก็รวยล้นฟ้านะครับเพื่อนๆครับนี่ครับตรงนี้ครับ นี่คือแยกหน่อเขาออกมาแล้วนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนมาขยาย ลงถุงดำนะครับ พักเขาไว้นะครับ เพื่อให้รากเขาเดิน แล้วก็พอรากเขาเดินเขาติดแล้วก็จะเอาไปลงกระถางสวยๆนะครับ นี่ครับเพื่อนโอเคครับเราเริ่มกันเลยนะครับเพื่อน ผมได้แยกมาแล้วครับเพื่อนนี่ครับเห็นไหมครับ ผมแยก ออกมา จาก ต้นใหญ่นะครับเพื่อนนี่ ตรงนี้ต้นนี้มีรากเลยครับเพื่อน นะครับ นี่ครับ ต้นนี้มีรากเลยนะเพื่อนนี่ครับ สวยงามครับ เพื่อนครับปลูกลงถุงดำธรรมดาครับเพื่อนครับนี่ครับ เอาเข้าลงถุงดำธรรมดาครับเพื่อนพักไว้นะครับ ค่อยๆนะเพื่อนการลากเอาหักครับ นี่ครับหนึ่งต้นแล้วนะครับเพื่อนครับ นี่ครับเป็นหนึ่งต้นแล้วนะเพื่อน โอเคครับต่อไปนะครับเพื่อน นี่ต้นนี้เพื่อนเห็นไหมครับอันนี้เป็นรวยล้นฟ้านะเพื่อนครับอันเนี้ย เพื่อนเห็นไหมครับเขามี รากแล้วก็ยาวครับอันนี้เราสามารถตัดได้สองท่อนเพื่อนครับ ตัดให้เขาแตกใหม่นะเดี๋ยวตัดตัดเลยนะเพื่อนครับ โอเคครับตัดครึ่งเลยนะเพื่อนตัดเฉียงๆนะครับ นะครับเพื่อนตัดอย่างนี้เลยนะครับเฉียงๆครับเพื่อน นี่ครับจะได้สองท่อนแบบนี้ครับเพื่อนครับนี่ครับอันนี้จะได้สองต้นนะครับเพื่อนครับ ปลูกลงได้เลยครับ นะครับแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะสามารถแยกเขาปลูกลงได้เลยครับเพื่อน นี่ครับอันนี้ก็ ตัดเมื่อกี้ผมตัดออกไปสองท่อนนะครับตัวนี้ก็ปลูกได้เลยเดี๋ยวเขาก็จะทิ้งใบหนึ่งใบนะครับแล้วก็เขาก็จะแตกรากแล้วก็จะแตกใบใหม่ครับเพื่อนอันนี้ครับง่ายๆครับ นี่ผมแยกมาแล้วเพื่อนเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับเพื่อน ต้นนี้นี่มีรากพร้อมเพื่อน นี่ตัดออกมาจากต้นใหญ่เลยนะเพื่อน นี่ครับสวยงามครับเดี๋ยวก็ ใส่ถุงดำเก็บไว้ครับเพื่อน นี่ครับเพื่อนๆก็ ผูกเสียบธรรมดาตรงนี้ครับเพื่อนครับ เนี่ยได้ตัดเป็นสองท่อนนะครับเพื่อนครับ เพราะมันยาวครับเพื่อนๆสามารถตัดได้ครับ ตัดแบบนี้เลยนะครับตัดเฉียงๆครับเพื่อน นี่ครับเสียบลงไปเลยนะครับ ทีนี้ครับเพื่อนนี่ครับได้แล้วครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆอันนี้ก็เอาอโกนีมานะครับชนิดต่างๆเนี่ยมาลงถุงดำพักไว้เพื่อนๆนะครับให้เขา ลากเขาเดินนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยเอาไปลงกระถางสวยๆครับเพื่อนครับ แค่นี้ครับวิธีการขยายพันธุ์อโกนีมานะครับไม่ว่าจะเป็นอัญมณีแดงนะครับอัญมณีสามสีหรือว่าจะเป็น รวยล้นฟ้านะครับพวกนี้เป็นอโกนีมานะครับสีสวยๆนะครับก็พักไว้แบบนี้ก่อนครับเพื่อนครับให้เขาลากเขาเดิน นะครับให้เขาออกรากเอาออกใบก่อนแล้วเราค่อยไปปลูกลงกระถางสวยๆครับเพื่อนครับ ใครมีอัญมณีแดง นะครับมีสามสีหรืออโกนีมาต่างๆนะครับก็สามารถ ขยายพันธุ์เขาแบบนี้ได้เลยครับเขาติดง่ายเพื่อนครับ หวังว่าเพื่อนๆคงไปทำกันนะครับ